จบแล้วมาเล่นอะไรเดี๋ยวเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Angry Birds นะครับ โอ้โห ยืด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 แล้วไงวะ ยืดยืดยืดแล้วยิงโอ้โห โอ้โหไม่มีเกมอะไรเล่นต้องมาเล่น Angry Birds แล้วเหรอเนี่ย เอาไงต่อเราชนะแล้วใช่บ่ ชนะแล้ว เราอยู่ในเกม Angry Birds โอ้ my god ไม่ได้เล่นมาสิบกว่าปีใช่บ่ไม่รู้ เฮ้ยเอาว่า อ๋อก็คือให้ชนตรงนี้ยิงไปเลย เอาอะไรเนี่ยกดเหรอ อ๋อมีพลังมี skill ด้วย เอาว่า Angry Birds เราไม่ธรรมดาจริงๆยังไงต่อ เอาไปต่อดีเพื่อน เฮ้ย มีหมูมา หมูเป็นเชฟขโมยไข่ไป โอ้โห เราต้องไปเอาไข่คืนใช่บ่ นี่สามดาวครับผม เฮ้ยด่านแรกผ่านไป เฮ้ย เอายังไม่ผ่านเหรอเนี่ยด่านแรกจบแล้ว เอาว่ะโอ้โหเป็นหอคอยเลยเรามีเรามี Angry Bird ตัวเดียวด้วยใช่ไหม ยืด ยืด ยืดแล้วยิงเอาใช้ skill ผิด เรียบร้อย สลายสิ้น โอ้โหหนาวกว่าเดิมครับจังหวะนี้ ยืด ยืดยืดแล้วยิง ปัง โอ้โห skill โคตรโกงอ่ะทุกคน โอ้โห Angry Birds มันเปลี่ยนไปมากเลยนะจากจากยุคก่อนมายุคนี้แบบ ภาพสวยเยอะเลยด่านที่สองว่ะทุกคน อ่าได้กุญแจมา โอ้โหต้องช่วยเหรอช่วยใครเดีย อืมผมชอบตัวระเบิดอะทุกคน นี่ งำ นี่ เอาว่ะ เอาเอาสีแดงแล้วกัน ยืดยืดยืดแล้วยิง skill โอ้โหอย่างเทพเมฟขิงๆครับผม เฮ้ยมันมีกล่องข้างล่างด้วยทุกคน เอาว่ะไปด่านต่อไป เฮ้ย มี มีจรวดด้วยตูม โคตรโกงอะ skill ตัวระเบิดเนี่ย ชนะ สามดาวครับผม โอ้โห เยี่ยมจริงๆ <laughs> รอจนไปด่านที่ห้าทุกคน ไป โอ้โห หนาวกว่าเดิมทุกคน อืม เอาตัวสีแดงมาก่อน ยืด ยืด ยืดแล้วยิง แล้วก็ skill ตูม ไป ไปกันต่อ โอเค คราวนี้ ตัวนี้มั่ง ยืด ยืด ยืดแล้วยิง แล้วก็ตูม เรียบร้อย แล้วไปกันต่อ นี่สามดาวอีกแล้วไหม เย้ หืม เอาว่ะ เอาตัวระเบิดมาเลยไงต่อ ยิง แล้วก็ระเบิดตูม โห อย่างโกง ตัวมันโกงจริงอ่ะทุกคน นี่เอาว่ะ มา เลดมั่งเลด เลด เลด ตูม โอ้โห มันก็ยังโกงอยู่เลย โอ้โห มีเด้งเข้ามาในฉากหน้าด้วย คน โอ้โห ฝนตกซะด้วย โอ้โห เอาไงดี อืม อืม ผมว่าต้องยิงลูกโป่งนั่นว่ะ ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ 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 โอ้โห เหลือนิดหน่อย โอ้ เก็บงานเรียบร้อย ผ่านฉลุยครับผม ไป ไปเจอกับบอสเลย ไหนบอสวะ อุ้ย อะไรเนี่ย ไหน เอาตัวสีดำมา เฮ้ย หรือสีแดง สีดำดีกว่า เอาได้ไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับผม ปราบบอสเรียบร้อย ตรงนี้จะเต็มแล้วอ่ะ เรียบร้อย โดนซ้อมไปหนึ่ง โอ้ สามดาว โอ้พลาดต้องอันที่สองเราดันไปเอาอันที่สี่ นี่ ตัวระเบิดเราสี เอ้ยตัวระเบิดเราเวลสองแล้วทุกคน เฮ้ยอะไร เอาว่า โอ้มีคนขโมยไข่เราไปอีกแล้วเราต้องไปเราเราต้องไปเอาไข่คืน โอ้ด่านที่สิบเลย ไปค่อยๆไป นี่มาด่านที่หก เอาวะ เฮ้ย มีหมูทองด้วยหรือ เอาวะเราต้องยิงหมูทองนั่นเหรอ ตุ้ม แล้วไงต่อ แล้วก็พังหมดไหม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ตัวเดียวแตกครับผม โหน้ำแข็งเลยอ่ะเอาตัวระเบิดดีกว่า โอเค โอเคยิงข้างล่าง เอา อย่างโกงระเบิดอย่าง อย่างไกล สามดาวครับผม นี่จะได้เปิดล็อกตัวต่อไปแล้วทุกคน อือมีมีหมูอยู่สี่ตัว ตัวระเบิดเลยเอาวะหมูกลัว <laughs> หนึ่งสองสาม เอาวะตูม ตูมแล้วไงต่อ ตูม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 แล้วก็เรียบร้อย เป็นต่อ เฮ้ยแย่แล้วมี Angry Bird ตัวเดียวซะด้วย แปลว่าเราต้องยิงข้างบนนั่นเหรอ เอาวะ เรียบร้อยหมดไหม เรียบร้อย สามดาวปะ นี่สามดาวนะครับแปดอุ้ยเราได้กุญแจมาทุกคน เอาว่า กุญแจเปิดล็อกตัวไหนเดี๋ยวอืม อันนี้ตัวอะไรอ่ะตัวใหม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ นี่ ตัวอะไรไม่รู้ ไปด่านที่แปดด่านบอสแล้ว เอาวะ ตัวสีแดงมาก่อน เล็งแล้วก็ยิง เรียบเอา เอา เอารอดตัวหนึ่งไหม รอดไหมไม่รอดเรียบร้อย เอาวะด่านนี้ ยังไงดี ตัวสีดำดีไหมอ่ะก็ดีนะแต่ว่าต้องเล็งดีๆอ่ะ โอเคน่าจะได้ น่าจะได้ตูมเอารอดตัวหนึ่ง เอารอดตัวหนึ่ง เอา โอ้โหรอดตัวหนึ่งจริงด้วย ยังไงดี ตัวนี้เลย ได้ลองความสามารถด้วย เล็ง แล้วก็ยิง เออ เรียบร้อย โห สองดาวแน่นอน เอ้ย ยังสามดาวอยู่ มีเหมือนเลขหนึ่งสองสามคืออะไรบอก เอาวะ ด่านที่เก้า เอ้ย สีแดงเลยแบบนี้ เลดมา โอเค เล็ง เล็ง แล้วก็ยิง เล็ง แล้วก็ยิง เอาไม่เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เสียฟอร์มหมด เรียบร้อย ตัวสีดำเลยถ้าแบบนี้ มา พี่มาเองไอ้น้อง นี่ อย่างเทพไม่จริงๆครับผม โห ด่านยากด้วย เอาไงดี เอาไงเดี๋ยว ยิงไป เอา อ๋อ คือจะลงล่างเหรอ โอเค ชนะเฉย เอาวะ ชนะวะเนี่ย สามดาววะเนี่ย โอ้ สามดาว ยังสามดาวอยู่ ไอ้หนึ่งสองสามนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขนนกเหรอ อ๋อ อัพ skill มาด่านบอสครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ไปครับ เราไปจัดการบอสกันเถอะ ไปด่านที่สิบกันเถอะทุกคน ทุกคน เรียกเป็น part ได้ไหมวะ ผม ผมอาจจะเล่นแค่ อ่า คลิปเดียวนะครับ sorry ด้วยครับ เอาวะ เล็ง เล็ง แล้วก็ยิง เอา เอา ใช้ skill ไม่ทัน เอา เอา แย่แล้วทุกคน ตัวนี้เลย เมียว ตุ้ม เอาไม่ระเบิดด้วย แย่เสียแล้ว แย่เสียแล้ว ต้องตัวนี้ซะแล้ว โอ้โห ตัวระเบิดเรานี่คือแบบเทพมากๆ โอ้โห แต่ว่าเราไม่มีการ์ดแล้ววะเนี่ย เสียการ์ดไปเยอะว่ะทุกคน ตึงตึง มาจัดการ จัดการ เอา ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย ไม่ตาย โอเค <laughs> เออ ไม่ตายก็ต้องตาย ตาย ตายเถอะ เออ เรียบร้อย โดนกิน แล้วโดนปล่อย แล้วก็แตกไหม เอาว่ะ ยังรอดทุกคน เอาไงต่อ ยิง แล้วก็ปัง เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เออ โอ้ โอ้โห จัดการบอสเรียบร้อย ใครจะเอาไข่เราไปอีกไหม ไข่เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ย โดนจัดการปุ๊บ แล้วไงต่อ สามดาวครับผม เอา ราชาหมู เอาไข่ไปอีกแล้ว โอ้ ด่านที่สิบห้า อุ้ย มีเป็ดด้วยอ่ะ เป็ด เอาละครับ ผมขอตัด part เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ โย่